คลิปที่ 6 ครับ ตอเตาเตาตอครับ ผมโหมไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ย่อท้อ อุณหภูมิตอนนี้คือ 380 นะครับ ไอ้นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อ เห็นไหมครับ มันพุ่งออกมาเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย มันพุ่งออกมาแบบพุ่งชิบหายเลย ตัวเนี้ยรอยรั่วแบบเนี้ยบนที่กริปเนี่ย มันทำให้แรงดันแก๊สของผมคงต่ำลงนะครับ แล้วมือแตะเนี่ยไม่ได้ร้อน แสดงว่าผนังก็อาจจะบางเกินไปนะครับ มีไอตัวดินที่วางเฉยๆข้างบนนี่ผมไม่ได้ใช้โคลนนะครับ ผมใช้ดินเทวางเฉยๆอันนี้ก็ไม่ work นะครับ ต้องปรับ ตรงกริปเนี่ยต้องปรับนะครับ ส่วนไอเตาต่อเตาเนี่ยที่บอกว่า shield มันไม่แตกใช่ครับ มันไม่แตกไอตรงนี้สำเร็จแต่หนาไม่พอนะครับ หนาไม่พอ ก็อุณหภูมิวัน 380 นะครับ แก๊สก็ติดไฟนะครับ กลับมาฟู่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงไฟข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ ถึงไหนถึงกันครับคืนนี้ ดูซิว่ารั่วๆแบบเนี้ยมันจะไปได้สูงสุดกี่องศานะครับ ไอ้ครั้งก่อนเนี่ยพอมาถึง 400 กว่าแล้วผมก็ไม่ได้เร่งฟืนต่อนะครับ นึกว่าแก๊สติดแล้วชะล่าใจทำให้ไอ้ไฟมันดับไป แก๊สตัวนั้นก็เลยหายไปไอ้แก๊สติดไฟก็ลดหายไปด้วยนะครับ กลับมาเร่งไฟใหม่ กลับมาถึงจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง จุดที่ไฟมันติดก็คือแก๊สติดไฟนะครับ เปลวนี่ก็เห็นเป็นเปลวนะครับ แต่ว่าด้วยอย่างที่บอกอ่ะมันรั่วเยอะทำให้ควันที่ออกมาจากถัง มันดูกลบๆก็เลยมองไม่ชัดโอเคครับ อาจารย์กิติท่านบอกว่าพลาดให้มากๆจะได้รู้ว่าพลาดมากๆเป็นยังไง <laughs> ครับผมสวัสดีครับ